สวัสดีครับพี่น้อง น้องฟ้าดำซิ่งขอ ครับ มาชมน้องฟ้าหน่อยนะครับ น้องฟ้านะครับ น้องฟ้านะครับ โอ้ นะครับ โดยพี่มะพร้าวนะครับ พี่มะพร้าวคนขับนะครับ ยังโสดนะครับ ยังโสด ใครที่ยังไม่มีแฟนติดต่อได้นะครับ มาที่น้องฟ้าดัมซิ่งนะครับ โอ้ ดูเครื่องเสียงครับ ดูเครื่องเสียง ดูตู้ลำโพงนะครับ โอ้โห เย็นฉ่ำเลยครับ น้องฟ้านะครับ แต่แรงไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ แรงน้อย 175 นะครับ ก็ติดตามได้นะครับ โดยทีมงานเสี่ยเช็คสายลุยนะครับ ก็วันนี้ก็มาต่องานนะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ ในส่วนของการขนดินนะครับ ของทีมงานเสี่ยเช็คสายลุยนะครับ โดยท่านสามารถดูได้ที่ช่องน้องฟ้าดัมซิ่งนะครับ น้องฟ้าก็วันนี้ก็มีคิวนะครับ มาติดกันหลายคันนะครับ หลายคัน วันนี้แมคโครนะครับ โดยเปเล่วัดดอนนะครับ วันนี้อาจจะเหงื่อพลั่กหน่อยนะครับ มารอหลายคันนะครับ วันนี้นะครับ เพราะว่าวิ่งใกล้บ้างไกลบ้าง เลยทำให้จังหวะไม่เท่ากันนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็มาดูนะครับ ทีมงานนะครับ ก็ดูนะครับ เปลี่ยนท่อไพบูลย์ท่อไอเสียนะครับ น้องฟ้านะครับ เปลี่ยนใหม่ใน 2-3 วันนะครับ ก็แรงน่าจะดีขึ้นนะครับ แรงน่าจะดีขึ้น สู้กับ 210 195 ได้เลยนะครับ ครับ ก็ยังไงก็ขอฝากช่องน้องฟ้าดัมซิ่งด้วยนะครับ โดยทีมงานเสี่ยเช็คสายลุยนะครับ ก็ขอจบแค่นี้นะครับ